ทศชาติชาดก ชาดกเรื่อง ภูริทัต เรื่องราวจะเป็นยังไง เชิญติดตามรับชมรับฟังได้เลยค่ะ พระภูริทัตแสดงถึงการบำเพ็ญศีลบารมี คือการรักษาศีล บังคับกายและวาจา ให้ตั้งอยู่ในความดีงาม พระภูริทัตชาดกเป็นเรื่องราวการสร้างบารมี ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่ยอมทนทุกข์ได้ แต่ไม่ยอมผิดศีล ในพระชาตินี้ พระโพธิสัตว์บังเกิดเป็นพญานาค ชื่อว่าทัตตะ โอรสของพระนางสุมุทชา และท้าวนคราชทัตตรส ซึ่งนางสุมุทชาเป็นธิดาของพระเจ้าพรหมทัต กษัตริย์เมืองพาราณสี นางได้อภิเษกสมรสกับท้าวทัตตรส กษัตริย์แห่งนาคพิภพที่แปลงกายมาเป็นมนุษย์ และมีโอรสทั้งสี่องค์ ชื่อ สุทัศนะ ทัตตะ สุโภคะ และอริตนะ เมื่อโอรสทั้งสี่เติบโตขึ้น ท้าวทัตตรสก็ทรงแบ่งสมบัติให้ครอบครัวคนละเขต ทัตตะจะเวียนมาเฝ้าบิดามารดาอยู่เป็นประจำ ทัตตะเป็นผู้มีปัญญา เฉลียวฉลาด ได้ช่วยพระบิดาแก้ไขปัญหาต่างๆอยู่เสมอ แม้ปัญหาที่เกิดขึ้นกับเทวดา ทัตตะเคยตามเหล่านาคไปเฝ้าพระอินทร์ และสามารถแก้ปัญหาที่แม้แต่เหล่าเทวดายังแก้ไม่ได้ พระอินทร์ทรงพอใจในความฉลาดของทัตตะ จึงประทานนามให้ว่า ภูริทัต แปลว่าผู้เรืองปัญญา ขณะเดียวกันที่ภูริทัตได้เห็นสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ได้เห็นทิพย์สมบัติที่ล้วนบังเกิดขึ้นด้วยบุญกุศล จึงอยากเกิดเป็นเทวดาอยู่บนสวรรค์ ได้ขอบิดามารดาไปบำเพ็ญศีล สร้างบุญกุศลในโลกมนุษย์ และตั้งสัจจะอธิษฐานว่า แม้ใครต้องการหนัง เอ็น กระดูก เลือดเนื้อของตน ก็จะยอมบริจาคให้ ขอเพียงให้รักษาศีลให้บริสุทธิ์ก็พอ วันหนึ่ง ขณะที่ภูริทัตบำเพ็ญศีลอยู่นั้น ถูกหมองู ชื่อว่าอารัมพาย จับตัวไปแสดงฤทธิ์ให้คนดู เพื่อแลกเงิน และขยายตัวหดตัว แผ่พังพาน หายตัว แม้ว่าภูริทัตมีฤทธิเดช เพียงแค่ลืมตามอง หมองูก็จะกลายเป็นขี้เถ้าถ่านในทันที แต่หากโต้ตอบ ศีลของตนก็จะขาด ภูริทัตจึงยอมถูกทรมาน และไม่ทำร้ายใคร เพื่อรักษาศีลให้บริสุทธิ์บริบูรณ์ ฝ่ายพระเจ้าพรหมทัตได้ยินข่าวว่ามีหมองูจับพญานาคได้ จึงมีรับสั่งให้หมองูนำพญานาคมาแสดงต่อหน้าพระพักตร์ ซึ่งในขณะนั้นเมื่อทราบข่าวว่าภูริทัตตะได้หายไป เหล่าพี่น้องได้ออกตามหา สุทัศนะได้แปลงกายเป็นมนุษย์ และได้ข่าวว่ามีนาคถูกจับมาแสดง จึงตามไปเมืองพาราณสี จนพบภูริทัตตะ เมื่อเห็นพี่ชาย ภูริทัตตะได้แต่เลื้อยเข้าไปซบที่เท้าของสุทัศนะ แล้วเลื้อยกลับเข้าที่ขังตามเดิม สุทัศนะกล่าวว่า พญานาคที่หมองูนำมาแสดงนั้นไม่มีพิษจริง และท้าทายหมองู ให้นำพญานาคมาสู้กับเขียด ให้พระเจ้าพรหมทัตได้ทรงดู เขียดได้คายพิษลงมือสุทัศนะ ไอพิษโดนตัวผิวหนังของหมองู จนผิวหนังลอก กลายเป็นขี้เรื้อนด่างทั้งตัว หมองูยอมเอ่ยปากปล่อยพญานาค เมื่อภูริทัตตะได้ยินก็เลื้อยออกจากที่ขัง รีบแปลงกายเป็นมนุษย์ และเปิดเผยว่า ที่จริงทั้งสองนั้นเป็นหลานของพระเจ้าพรหมทัต หลังจากนั้นหมู่ญาติทั้งในโลกมนุษย์ และในพิภพก็ได้พบกัน ส่วนภูริทัตตะก็ยังคงหาโอกาสออกไปบำเพ็ญศีลบารมีที่โลกมนุษย์อยู่เสมอ เมื่อสิ้นชีวิตก็ได้ไปบังเกิดในสวรรค์ เสวยทิพย์สมบัติสมดังปรารถนา สาระสำคัญ คติธรรม พระภูริทัตตชาดก การบำเพ็ญศีล สร้างกุศล ทำให้จิตใจสงบ ประสบพบแต่สิ่งที่ดี และความอดทนนั้นย่อมประเสริฐ อีกทั้งความโลภเป็นสิ่งไม่ดี พาลทำผู้อื่นเดือดร้อน ย่อมได้รับผลไม่ดีตอบแทน ชาดกเรื่องพระภูริทัตก็ได้จบลงเพียงเท่านี้ ขอบคุณที่ติดตามรับฟังรับชม สวัสดีค่ะ